เป็นความจริงที่บอกว่าคนเราพาเงินไปไม่ได้เมื่อเราตาย แต่มันก็เป็นความจริงว่าเมื่อใดก็ตามที่เราขาดเงินเราก็มีความรู้สึกว่าเราเหมือนตาย เงินน่ะซื้อความรักไม่ได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เงินไม่มีเราก็มักจะพบว่าความรักมันก็ค่อยๆหายไป เงินไม่สามารถซื้อการนอนหลับได้ แต่มักจะพบว่าเมื่อใดที่เราไม่มีเงินเรามักจะนอนไม่หลับ เงินไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้ แต่เราก็มักจะพบว่าสุขภาพที่ดีมักจะต้องมีการจ่ายเงิน เงินมันทำให้คนโง่ดูเหมือนคนฉลาดเพราะเขารู้สึกว่าเขามีเงิน แต่เมื่อใดก็ตามที่คนฉลาดขาดเงินเขาจะรู้สึกว่าเขาโง่ลงทันที เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องการเงิน ท่านทั้งหลายครับดูแลเงินของท่านไว้ให้ดี